สวัสดีครับ พบกับผมช่อง M hub Channel นะครับ คุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ ข้ามเพศ พันล้านกับทายาทโดยสายเลือด เปิดเผยความรู้สึก กับสื่อ YouTube OK magazine thailand
แนวแฟชั่นนิดนึงนะคะ ตัวคอนเซปต์ของแอนเองเนี่ยคือจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ในฐานะบทบาทของความเป็นแม่ จึงตั้งว่าจักรามาตาค่ะ การที่เรามีผู้ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเองมาจาก ดี เอ็น เอ ของเราเองเชื้อเราเอง แล้วมาตาหมายความว่าการเป็นมารดา เพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทใหม่ล่าสุด แล้วต้องบอกว่าเราเป็นผู้หญิงมาเนี่ยเต็มตัวตอนอายุ สี่สิบ เป็นแม่ลูกสองตอนอายุ สี่สิบเอ็ด ขอลุกขึ้นมาแล้วทำคอนเซปต์อะไรแปลกๆกับทาง OK Magazine สิ่งที่เราทำก็คือบินไปที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็ไปหา egg donor นะคะ เพราะว่าที่ประเทศไทยไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าเรานั้นไม่ได้มีกฎหมายรองรับ ก็เลยทั้งสองคนนะคะก็ต้องไปเติบโตเกิดอยู่ที่นู่นก็คือเป็นเด็กอเมริกันทั้งคู่ แต่ว่าเป็นเชื้อสายของแอนเอง ซึ่งเกิดมาจาก ดี เอ็น เอ ของเราที่เราเก็บเอาไว้ก่อนที่จะแปลงเพศนั่นเอง เพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นตั้งใจ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศ มันสามารถที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่า เรานั้นทำสำเร็จทุกอย่างได้หากคุณนั้นตั้งใจที่จะทำให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้ นี่คือ everything is possible when you believe in yourself ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องทั้งสองคนก็ยากค่ะ ตั้งแต่ตอนปี สิบเจ็ด แล้วค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะเกิดคือเป็นแม่ข้ามเพศคนแรกของเอเชียด้วยซ้ำไป หรืออาจจะเป็นคนแรกของโลกด้วยซ้ำไป ที่ตั้งใจวางแผนด้วยวิสัยทัศน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เป็นคนดี ขอให้เป็นคนที่สร้างสรรค์สังคม และที่สำคัญคือขอให้เป็นคนมีวิสัยทัศน์ในการวางแผนชีวิต เท่านี้แหละ แม่แอนก็รักและก็สบายใจที่สุดละค่ะ